เบิ่งกระเทียมป่าข่อยเต็มหลังบ้านอยู่พี่น้องค่ะกะจักสิให้ไปตัดมาหยังกำลังเป็นดอกเดี๋ยวสิได้ตัด เดี๋ยวสิได้ตัดอัน นี่กำลังเป็นดอก เดี๋ยวสิได้ตัดมาหนึ่ง หนึ่งใช้ตำนางหนึ่งกินกับตำเจกับแจ่วโอ้ยเว้ากระเดยเนาะยามมื้อเช้าก็ค้างกระตือ แข็ง อันนี้ก็ต้นหอมหลังบ้านค่ะ หลังบ้าน อันนี้ผักคะน้าจักสิเป็นหมู่หรือสิเป็นจ้า ผักบุ้ง อันซื้อมาตลาดไทยมาเสียบน้ำไว้เพิ่นละเป็นฮากบัดนี้พอฮากออกยอดกระทังก็เลยเอามาใส่ขี้ดินไว้ ใส่ขี้ดินไว้ตั้งแต่เพิ่นรอด เออว่าไงขี้ดิน เอามาก็เลยเบิ่งทางนี้ก็แม่นผักชี ผักชี โหยไว้ โหยไว้หลายๆ แล้วก็เก็บใส่ช่องแข็งอันนี้ข่าค่ะข่า ข่ากำลังหั่นแตก ยอดแตกหยังออก และซะชีบ ถึงกระเทียมโทนถึงกระเทียมป่า อันนี้ จักในผักยังบานไว้สัมปปี นั่นต้นหมัก แพรค่อย เชอร์รี่ก็ดอกเต็มต้นเลย กระเทียมโทน ปีนี้สิได้ถอนถอน โอ้ยมีอย่างนี้ ผักหยังแน่ ว่านไว้ อันนี้ผักกาดขาวปีเนาะค่ะเนาะผักกาดขาวปีอยู่หลังบ้าน อันนี้ก็ต้นแพปลูกไว้ ซื้อมาปีนี้มาปลูกไว้อีก เป็นก็ได้กิน เดี๋ยวจะได้ถอน ถอนกระเทียมโทน กระเทียมโทนหลังบ้านนี่แม่นหมดกระเทียมโทนทางนี้ ถอนผัด นี่ ก็เลยบ่ได้ไปเก็บเบิ่งผักกูด พี่น้องสิให้เบิ่งผักกูด เพียผักกูด ตั้งบ่เก็บซื่อๆค่ะ เพราะว่าบ่ฮู้นะสิกินก็เลย บ่ได้เก็บเบิ่งในผักกูดอันผักกูด ถอนอันถอนทิ่มกระพองมันหลาย เฮ้อแต่ตอนแรกซื่อๆ โพดแล้ว ถอนหญ้าเลิกจากงานมาจากสวนถอนหญ้าที่สวนแล้วก็มาพุ่นน่ะ ต้นเชอร์รี่ ต้นเชอร์รี่กำลังเป็นดอกอุ้ยหมักแพ้ต้นนี่ ดอกเต็มเลยจ้า ดอกเต็มเลย โอ้ย แมวกระดื้อ มาขวดดินแม่ เชอร์รี่ก็เต็ม นี่ล่ะค่ะกระเทียมแบบยายตาคือว่าไปเก็บกระเทียมให้เบิ่งแน่ เก็บให้เบิ่งแล้วบ่มีผู้กินไหมพี่น้องข้อยลิตน ข่อยไปป่าข่อยไปเห็นเขาเจ้าเก็บ แล้วก็เททิ่มครับอยู่ข่อยก็ย้านฝรั่งเขาด่า อืม เพราะว่าหลังบ้านเจ้าของก็มีพอกินอยู่ ห้อยคนเก็บแล้วก็เททิ่มเต็มป่าอยู่ก็เลย บ่บ่อยากไปเนาะค่ะเนาะ ถึงเจ้าของก็ยากงานยากงานกลับมาบ้านแล้วก็แม่นลูกหุ่นกระเทียมโทนข่อยก็เลย กระเทียมโทน กำลังสิเป็นดอกกำลังอ้วนตุปุติปินี่ เตรียมตัวส่งคนน้อยขึ้นรถแล้วก็สิ ไปเตรียมเออไปทำงานพี่น้องค่ะ ปลูกไว้พอได้กิน